ย้ายหมายใหม่ ยังไม่หลุดนะครับปกติ ถ้าหลุดไปเยอะก็ไม่ปกติแล้วครับ ออกมากาดสักทีเถอะ ย้ำๆเข้าไว้ครับ เพราะว่าเราตีได้แค่เลาะชายนะครับ หืม หืม อืม อยู่ อยู่ นี่บอกแล้ว ย้ำเข้าไว้ อืมทำป๊อกนะ คือ ถ้ามองข้างบนอ่ะมันเป็นหมายที่ไม่น่าตีนะครับแต่ว่าถ้าลงมาตีข้างล่างเนี่ยมันจะดูสวยเพราะว่าเรามองข้างบนปุ๊บเนี่ย น้ำมันใสนะครับใสมากเลย มันบางทีบางคนคิดว่ามันไม่มีตัวนะครับแต่ว่ามันมีปลาครับ เพราะว่าเนี่ยครับปลามันอยู่ใต้หญ้าครับคนเขาไม่สังเกตกัน เพราะว่าตรงนั้นผมก็หลุดไปตัวนึงแล้ว ลากๆมาหลุดเฉยเลยอันนี้ก็เป็นอีกตัวนะครับก็นะครับ เป็นเม่นแคระนะครับก็อาศัย เนี่ยครับเก็บปลาช่อนนะครับงาน งานโดยตรงครับปลาช่อนครับวัด วัดติดดีนะครับนี่ครับ วัดปลาติดดีมากทรงนี้ ก็ เป็นออกแบบมาเพื่อ เก็บปลาช่อนได้ทุกไซส์ครับ เล็กใหญ่เก็บได้หมดนะครับนี่ครับวัดเป็นติดครับผม โอเคครับผมก็ ใช้นางๆนะครับ ไซส์แดดเดียวด้วย เนี่ยถ้าลองตีนะครับตีแล้วไอ้ชายแบบนี้ครับมันมีตัวหมดนะครับอยู่ที่อยู่ที่เราครับ ถ้าตีไปตีมาเนี่ยเดี๋ยวก็กัดครับลองดูครับผม ก็หมายธรรมชาตินะครับ หมายคลองครับ กับเม่นยางของผมเองน้าบอลนะครับโอเคครับผมฝากด้วยครับ หมายสวยน้ำใสครับ นี่ขนาดผมเดินมากลางคลองยังแบบ มันยังมีหญ้าแบบน้ำ น้ำน้อยๆนะครับ อาจจะโดนนะหมายนี้ หืม ตีตรงนู้น เดี๋ยวว่าปลามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะปลามันอยู่ฝั่งแนวน้ำตื้น เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองย้ายครับ หันมุมกล้องกัน อืมปลามันอยู่แนวนี้เฉยเลยอะ เอาปลาหมอหรือปลาอะไรเนี่ย อืมดันน้ำดันน้ำมาแล้วมาแล้ว ตัวไม่โตนะครับแต่ว่า น่าจะขีดสองขีดนั่นแหละ งานนี้อาจจะโดนนะครับไม้นี้ โดนไหมป้าบ โอ้โหตัวกระป๋อยเดียว <laughs> ไม่ถึงขีด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะมีตามมาอีกนะครับ ต้องใส่จะหลายตัว อืมดันมาแล้วดันมาแล้ว มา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  ตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้กัน เม่นยางเม่นยาง ส่งพลังหน่อย อ้าว คือเนี่ย จังหวะที่น้ำมันไหลครับปลาบางทีมันก็ วิ่งซ้ายวิ่งขวาไปไหนก็ไม่รู้ น้ำมันไม่ได้นิ่งครับน้ำมันไหลอยู่ แล้วก็ปลาก็หายด้วย อืม เรียบร้อย เรียบร้อย คือ บอกแล้ว มายุ่งกับพี่ เม่นพี่ ไอ้ปานีใคร ทีก็วิ่งมากัดปั๊บก็เรียบร้อยแล้ว เล็กใหญ่ก็เหลือนะ เม็ดยาง ก็ เนี่ย ฮัลโหล
ตรงไหนแล้ว
เลยสะพานมาหน่อยนึง
เนี่ยผมอยู่ตรงสะพานอ่ะแม่งกัดสองทียังไม่ตัวเลยสามเลยตรงกอไผ่ทีนึง
เดี๋ยวผมย้อนกลับเดี๋ยวย้อนกลับไป
เฮ้ย ครับ เหยื่อไม่ดีอ่ะ
ต้องเม่นยาง
ปากมันขาดหมด
ต้องเม่นยางต้องเม่นยางเดี๋ยวรอกันเหยื่อยังไม่มา
ฮะ ครับครับ
เหยื่อยังไม่มา <laughs> นี่ครับ เม่นครับได้ทุกไซส์ผมบอกแล้วก็นี่ครับ คือ งานตัวเนี้ยได้ทุกไซส์จริงๆครับอ๋อเล็กเล็กติดดีใหญ่ติดดีครับ ลุยป่าลุยหญ้าครับมีเซาะร่องนะครับ กันสวะตรงนี้ครับ จะมีกันสวะไอ้ตรงขนเม่นครับ เพื่อ ช่วยในลด ลดในที่เราแบบลากสายหญ้ามั้งกันมันตะเบ็ดมัน งับหญ้า ตับตับตับเงี้ยบางทีมันติดเนี่ยแต่ว่าตัวเนี้ย ช่วยได้เยอะเลยครับ โอเคครับผมเม่นยาง ของมันต้องมีครับผม เร็วๆนี้เจอกัน